ว่าไงที่รัก
เลิกงานแล้วทำไมคุณยังไม่กลับบ้านคะ
เอ่อ พอดีวันนี้ผมมีประชุมต่อ เดี๋ยว จะกลับบ้านสายหน่อย
คุณโชคคะ เราแต่งงานกันมากี่ปีแล้วคุณจำได้ไหม
เอ่อจำได้สิ สิบปีไง มีอะไรเหรอ
แล้วน้องหยกล่ะคุณรู้จักมากี่ปี
สามปี ที่รัก ฟังผมก่อนนะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็น
คนหนึ่ง คือคนที่ฉันรักที่สุด ส่วนอีกคน ก็เป็นน้องที่ฉันเชื่อใจ จิตใจของพวกคุณสองคนทำด้วยอะไร ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้
ทำไมเหรอ คุณดูสารรูปคุณสิ โซมีกับศพเดินได้ หน้าก็มีแต่สิว กาฝ้าเต็มไปหมด เสื้อผ้าก็มีแต่กลิ่นควัน ผมทนคุณมาหลายปีละ ผมเบื่อที่ต้องเข้าใกล้คุณ ผมก็แค่อยากเปลี่ยนรสชาติบ้าง ก็แค่นั้นเอง
เป็นเพราะคุณไม่ใช่หรอกเหรอ ที่บอกว่ารักฉันที่ฉันเป็นแบบนี้ ที่ฉันไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้า ดูแลบ้านดูแลลูกดูแลคุณอย่างดีที่สุดแต่นี้เมื่อคุณพูดความจริงออกมาแบบนี้แล้ว เราสองคนไปหย่ากันเถอะค่ะ
คุณจะขอหย่ากับผมเหรอ คุณดูสารรูปคุณก่อน นอกจากผมจะมีใครเอาคุณ ถ้าคุณกล้าขอหย่า คุณก็ไม่ต้องกลับมาอีก
คุณโชคไม่มาด้วยเหรอครับ
ช่วงนี้โชคเขางานยุ่งอ่ะเห็นบอกว่ามีประชุมกลับดึกทุกวันเลย
พี่อ้อย ช่วงนี้พี่อ้อยดูโทรมแล้วก็หมองคล้ำขึ้นเยอะเลยนะ ผิวก็แห้งด้วย ปล่อยตัวอย่างเงี้ยระวังผัวไปแอบมีเมียน้อยข้างนอกนะพี่
เหมยก็ว่าไป คุณโชคอ่ะเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เราสองคนน่ะผ่านอะไรด้วยกันมาก็เยอะเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกเขารักเราจะตาย
หนูจะบอกอะไรให้นะพี่ กับข้าวที่บ้านอ่ะถึงจะหอมอร่อยแค่ไหน แต่บางครั้งมันก็สู้ขี้ที่สดใหม่จากข้างนอกไม่ได้นะพี่ หนูรู้ว่าพี่อ่ะอยู่บ้านต้องดูแลลูกทำความสะอาดบ้านดูแลสามี ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง คนเราอ่ะต้องรู้จักรักและดูแลตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นนะพี่ เอางี้ นี่วีด้าคอลลาเจน คิว เท็น และกลูต้าแม็กที่หนูทานอยู่ มันดีมากเลยนะพี่ มันช่วยบำรุงผิวพรรณไขข้อกระดูก ผมและเล็บของเรา
ใช่ ที่สำคัญนะ วีด้าคอลลาเจน คิว เท็น และกูต้าแม็กอะช่วยบำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะครับ
อ่ะ พี่อ้อยลองไปทานดูนะคะ
ที่รัก ที่รัก คุณอย่าทิ้งผมไปเลยนะ ผมขอโทษ คุณไปข้างนอกคุณจะไปทำงานอะไรอ่ะ เรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะ ผมสัญญา ว่าผมจะไม่นอกใจคุณอีก
ฉันยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับคุณ ดูแลคุณดูแลลูก แต่สุดท้ายกลับโดนคุณนอกใจ และหาว่าคนอย่างฉันอะไม่มีใครเอา ขอโทษนะคุณคิดผิด
ที่รัก ที่รัก